ครับสำหรับอำเภอหนองกี่ได้จัดเทศกาลงานกินไก่ งานของดีอำเภอ และงานกาชาดอำเภอหนองกี่ขึ้นในปี 2568 นะครับ ซึ่งในการจัดงานก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรม มวยไทยนะครับต้นกล้ามวยไทยของอำเภอหนองกี่นะครับ ซึ่งมีในอดีตมีนักมวยดังๆนะครับหลายหลายคนนะฮะและปัจจุบันนี้ก็มีต้นกล้านักมวยที่มีฝีมือดีนะฮะมาชกในเวทีมวยของอำเภอด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะฮะก็มีของดีของอำเภอก็คือไก่ย่างนะครับ ซึ่งอำเภอหนองกี่มีไก่ย่างที่มีเนื้อนุ่มนะครับ มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะเป็นที่ขึ้นชื่อของผู้ที่ผ่านไปมารวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ดำเนินกิจกรรมนะครับของอำเภอในงานนี้ก็จะมีเรื่องของกิจกรรมงานกาชาดประจำอำเภอนะครับ มีงานการประกวดของดีอำเภอ โดยองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับทั้ง 11 แห่งได้นำของดีในแต่ละตำบล นะครับมาตั้งโชว์ในเต็นท์ ของแต่ละตำบลนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมสินค้าทางการเกษตรนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ภายในชุมชน ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ โดยเฉพาะเสื้อนะครับไก่ลายไก่อรพินนะฮะลายสีชมพูที่ผมใส่เนี่ยนะครับ ซึ่งอำเภอหนองกี่ก็พยายามให้ความสำคัญกับลาย ผ้าไหมนะครับ ตอนนี้จะมีการผลิตผ้าไหมผลิตผ้าฝ้ายนะครับสำหรับให้ชาวอำเภอหนองกี่ได้ใช้สวมใส่นะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอนะครับ กิจกรรมอื่นๆที่สำคัญก็จะมีเรื่องของการประกวดไก่ย่างรสดีอำเภอนะครับ อันนี้เป็นการเชิญชวนร้านขายไก่ในพื้นที่อำเภอหนองกี่ นะครับ ต้องเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในหนองกี่เท่านั้นนะครับ ถึงจะมาเข้าประกวดกับเราด้วย มีรางวัลแล้วก็มอบใบประกาศให้นะครับ จะได้ไปติดประจำร้านนะครับ มีการแข่งขันฟุตบอลเด็ก และเยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 15 ปีนะฮะซึ่งก็จะส่งเสริมให้เด็กนะครับได้ มีร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเสิร์ตนะครับ เรื่องของการประกวด ส้มตำลีลานะครับ ซึ่งอำเภอหนองกี่ก็จัดงานทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 28 มีนานะครับ ถึงวันที่ 1 เมษายนนะฮะเราก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่อำเภอหนองกี่เองอำเภอข้างเคียงนะครับ โดยเฉพาะอำเภอ หนองบุญมากนะครับ ที่อยู่ทางนครราชสีมานะฮะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอหนองกี่นะครับ แล้วก็คาดว่า นักท่องเที่ยวก็ จะทำให้เกิดรายได้นะครับ ในพื้นที่ของอำเภอมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ คาดว่าก็จะมีเงินสะพัดอยู่จำนวนไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอหนองกี่ครับ